สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวสินค้าจากร้าน Hwrally ค่ะ วันนี้นะคะเราพาเจ้าคีย์บอร์ดตัวเล็กที่มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่า พี่คะมีคีย์บอร์ดแบบที่ไม่มี numpad ไหมนะคะ วันนี้มีแล้วค่ะดา อ่ะตัวนี้นะคะมาจาก Oker นะคะ ชื่อรุ่น K แปดแปด จริงๆแล้วตัว plate มันอะเอ่อด้านบนมันอะจะคล้ายๆกับ แปดสี่ นะคะ มีสองสีก็คือสีดำ ดำมันจะเป็นแบบดำล้วนเลย คือ keycap เป็นสีดำ เพจข้างล่างก็เป็นสีดำ กับสีขาว keycap เป็นสีขาว เพจตรงนี้เป็นสีทอง แต่มันไม่ทองแบบทองน่าเกลียดนะ ทองแบบมันดอกทองทองเขาเรียกอะไร ทองผู้ดีอะทองแบบหรูอะเออ เดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูด้วยแหละว่าทองประมาณไหนเนาะ โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ body ก็จะเป็นอลูมิเนียมด้านบน ส่วนด้านล่างจะเป็นพลาสติก แบบนี้ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน อ่ะเขาจะมีพลาสติกคลุมให้นะคะ ด้านล่างจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ คือมันเป็นพลาสติกใสอีกที เพราะว่า เพราะว่าขอบขอบเขาอ่ะมีไฟด้วยนะจ๊ะ คลุมก่อน ปึ๊บ เห็นความใสของมันไหม อ่ะ ตรงนี้ มันจะเป็นแบบใสๆข้างล่าง และที่สำคัญกว่านั้นคือข้างล่างเนี่ยปกติแล้วอ่ะ คีย์บอร์ดตัวอื่นอ่ะ มันจะมีไฟออกมาเหมือนกันกับคีย์บอร์ดที่เราตั้งค่าไฟไว้ใช่ปะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้มีความแตกต่าง คือด้านล่างที่เป็นฐานไฟตรงเนี้ย ฐานปุ่มตรงเนี้ย มันสามารถกดเปลี่ยนสีไฟได้เก้าโหมดเหมือนกันกับ เอ่อ ข้างบนคีย์บอร์ด ซึ่งโหมดไฟเขาแยกกัน เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูว่า เดี๋ยวเราจะลองปรับให้ดูว่ามันแยกกันแบบไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ ตัว สาย เป็น ยู เอส บี หัวสีทองตามธรรมเนียมนะจ๊ะ แล้วก็ตัวกรองสัญญาณนะคะ แล้วก็สายเป็นสายถักแบบนี้ อ่ะ เสียบ จริงๆตัวเนี้ย พอได้มาแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย มันสวยขนาดนี้เลยเว้ยแก มันสวยจริงๆ มันสวยจริงๆ คือเดี๋ยวพอดูแล้วจะรู้ว่า เออ ทำอะไรได้หลายอย่างเว้ย ถึงแม้ว่าจะไม่มี numpad คือใครที่ชอบแบบว่าคีย์บอร์ดสั้นๆนะ เอาแบบโต๊ะไม่กว้างมาก หรือบางคนอาจจะแบบว่าโต๊ะกว้างแต่อยากได้คีย์บอร์ดแคบเพื่อการสะบัดเมาส์ที่แบบมีบริเวณแบบมี area ในการสะบัดเมาส์เยอะๆ กว้างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อคีย์บอร์ดแบบนี้ไป มันจะตอบโจทย์กับการใช้เมาส์ในแบบพื้นที่กว้างๆ เนาะ หรือใครที่จะแบบว่าไม่ถนัดใช้ numpad ถนัดใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ โอเค สำหรับปุ่ม multifunction มี เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง พื้นฐานบนนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Windows Lock ด้วยตรงนี้นะ สำหรับเจ้าตัวนี้ มีโหมดไฟทั้งหมด เก้า โหมด จะคล้ายๆ K แปดสี่ นะ K แปดแปด คล้ายๆ K แปดสี่ เออ ก็ชื่อรุ่นมันก็จะคล้ายๆกันด้วยแหละ อ่ะ แต่ตัวนี้นะคะมีไฟ เก้า โหมดด้วยกัน โดยกดปุ่ม เอฟ เอ็น ไอ เอ็น เอส เหมือนกันนะคะ ส่วนไฟที่ฐานกด เอฟ เอ็น พี ยู อ่ะ เดี๋ยวเราลองตัวไฟที่คีย์บอร์ดก่อนนะคะ เอฟ เอ็น ไอ เอ็น เอส นะคะ อ่ะ โหมดแรกนะ เปลี่ยนไฟได้ปะ เวลาเปลี่ยนไฟมันจะเป็น delete อันเนี้ยคือโหมดแรกเปลี่ยนไม่ได้ โหมดที่สอง เอฟ เอ็น ไอ เอ็น เอส นะคะ กด เอฟ เอ็น delete จะเป็นการเปลี่ยนไฟ อ่ะ สาม อันนี้ไฟมันจะเขาเรียกอะไร กระพริบเหรอ แบบ กระพริบเล็กๆอ่ะ มันเบรนสีเล็กๆ เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน สีแดงอาจจะชัดเจนกว่า ความเข้มของไฟก็ปรับขึ้นลงตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะ ลองดู มันจะเหมือนกับพริบแบบ วิบวิบเบาๆ แผ่วๆ อ่ะ เอฟ เอ็น ไอ เอ็น เอส อีกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดไฟเกม จะกด เอฟ เอ็น หนึ่ง เกม เกม เอฟ พี เอส นะคะ แล้วก็เนี่ย อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อีกโหมดหนึ่ง อันนี้จะเปลี่ยน เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ วนลูป กดเปลี่ยนสีเองไม่ได้นะ อันนี้เขาบังคับมา อ่ะ โอเค ตัวนี้จะเป็นกดปุ่มไหนไฟติดปุ่มนั้นนะคะ โดยที่เราสามารถให้มันเป็นแบบปุ่ม เอ่อ สีเดียวได้นะ ก็คือกด delete ก็จะเป็นสีแดงสีเดียว สีเหลืองสีเดียวอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวกดเปลี่ยนไฟ อ่ะ F N I N S อีกครั้ง อันนี้จะเป็นโหมดไฟแบบ เป็นแถวแถว เห็นปะ คืออันนี้เป็นแดง เอ่อ แล้วนี่มันอะไรวะ ม่วง ออกแบบม่วงชมพูชมพู เขียวเหลือง น้ำเงินแล้วก็ขาวนะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆ เค แปด สีเนาะ ตัวนี้โหมดไฟ อ่ะ อันนี้เป็นไฟวิ่งแต่ว่าเป็นสีรุ้งนะคะ เปลี่ยนไฟได้ปะ อันนี้เปลี่ยนไม่ได้ เขาล็อกไว้ ฟิกไว้แบบนี้ อ่ะ F N I N อ๋อ นี่เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ อ๋อ ไม่ คือเหมือนแบบว่า นี่ไง เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ นี่ไง โอเค คือเราก็เพิ่งลองเล่นไง <laughs> เราก็จะแบบว่ามึนๆนิดนึง ของเพิ่งมาลงวันนี้นะคะ อันนี้เป็นโหมด กดซ้ายไฟวิ่งขวา กดขวาไฟวิ่งซ้ายนะคะ กดตรงกลางไฟวิ่งสองข้าง อ่า วิบวับมาก ไอ เอ็น เอส อีกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นกดตรงไหนแล้วไฟมันจะขึ้นตรงนั้นแบบ แบบเป็นวงๆอ่ะ เห็นปะ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนไฟได้ อันนี้ทำไมเป็นลุง อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นไฟแบบวิ่ง ครบ ครบแล้วนี่ เออ ครบแล้ว เก้าโหมดนะแจ๊ะ อ่ะ ทีนี้อย่างที่บอกนะคะ ไอ เอ็น เอส กับ Delete ตรงนี้เป็นตัวควบคุมโหมดไฟข้างบน ไฟที่ Keycap นะคะ แล้วก็ตัว เอฟ เอ็น พี ยู ตรงนี้เป็นตัวควบคุมไฟที่ใต้คีย์บอร์ดตรงนี้มี เก้า โหมดเหมือนกัน อ่ะ โหมดแรก กดเปลี่ยนไฟได้นะ ด้วย พี ดี Head down อ่ะ โหมดที่สอง เห็นความเปลี่ยนแปลงบอ โหมดที่สาม เมื่อกี้เรากดผิดปะ เรากดปุ่มนี้ปะ <laughs> ทำไมมันไม่เปลี่ยน อันนี้นะ จะกดให้ดูหลายๆ หลายๆโหมด สามารถเอาไปลองเล่นกันได้ อ่ะ มันก็จะกระพริบ แต่อันนี้คือกด เอฟ เอ็น กับ พี ดี ได้เลย มันก็จะเปลี่ยนสีไฟ คล้ายๆกันกับฝั่งนี้ค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้มันจะเป็นตัวควบคุมไฟข้างล่าง เราสามารถให้มันแบบว่า เออ เขาเรียกอะไร เข้ากันได้นะเนี่ย เป็นแดงหมดเลยก็ย่อมได้ แต่สุดท้ายแล้วสีรุ้งก็แบบกินขาด เพราะเราชอบ อ่ะ อันนี้คือการปิดไฟ ปิดไฟข้างบนปิดอย่างนี้นะคะ ถ้าบนคีย์บอร์ดนะ เอฟ เอ็น กับ พี เอส อ่ะ ปิดไฟได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปิดไฟให้ดูอันนี้ สีขาว เห็นปะ ข้างบนไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะ แต่ว่าข้างบนตรงนี้มันจะเป็นสีทอง มันจะไม่ใช่ขาวเงินนะคะ เป็นขาวทอง แต่เป็นทองแบบ ออกเงิน เป็นเหมือน silver gold แบบว่า เห็นปะ อ่ะ ลองดู มันจะ ขาวหรูมากอะชอบ ชอบมาก ทำไมแบบความอยากได้ไม่รู้จบ แบบนี้ อ่ะ โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ปุ่มก็จะเป็น Blue Switch นะคะ เป็น Blue Switch แท้ เดี๋ยว ปรับโหมดไฟก่อน อ่ะ มันจะได้สวยๆเนาะ โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Blue Switch แท้จากโอเทมุนะคะ ก็คือเสียงกดก็จะแบบ โอเคปะ หรือว่าจะให้ลองกดแบบทีละตัว ก็ย่อมได้นะ อ่ะ ก็คือตัวนี้เป็น Blue Switch นะคะ เสียงกดมันก็จะลั่นๆหน่อย ใครที่ชอบแบบได้อารมณ์ในการเล่นเกม ได้ feel ในการเล่นเกม ได้ feel ในการกดก็จะอาจจะชอบตัวนี้มากเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าเสียงมันดังมาก อืม อ่ะ และที่สำคัญเขาแถมตัวนี้มาให้ด้วย ก็คือที่ดึง keycap นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวดึงให้ดูแล้วกัน เอา เอาตัวไหนดีอะ เอาตัวนี้แล้วกัน ใช่ไหม ดึงไม่ออกอะ มันดึงยากอะ ดึงตัวนี้แล้วกัน มันจะดึงง่ายกว่า ไม่เอาละ ใช้มือดีกว่า ง่ายดี เออ เราไม่ค่อยใช้ที่ดึงอะ เอา เอาแบบส่วนตัวนะ คือไม่ค่อยใช้ที่ดึงเพราะว่า เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ถนัดอะ มันกลัวเล็บหักด้วยแหละ แต่ถ้าใช้มือมันแบบง่ายกว่า อ่ะ เสร็จ เอาให้ดู คือคลิปนี้เราจะ ไปกันอย่างรวดเร็ว และเอาให้ดูแบบชัดเจน กดปิดไฟก่อน ปั๊บ เห็นความ Blue Switch บอ <laughs> เห็นไหมจ๊ะ อ่ะ ตัวนี้เป็น Blue Switch นะคะ ของโอเทมุนะ ข้างล่างก็จะสลักโอเทมุแบบนี้นะคะ สีสวิตช์ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ ดังดีจังเลย โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีจำหน่ายแล้วที่ร้านเรานี่แหละ เดี๋ยวจะลองปิดไฟให้ดูกัน นอกจากว่าเปิดไฟแล้ว มันสวยขนาดนี้ ปิดไฟจะสวยขนาดไหน แป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่กดเปิดกดผิดเมื่อกี้ แป๊บนะ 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 เอาโหมดไฟให้มันแบบสวยๆเหมือนกันก่อน อ่ะ ปิดไฟค่ะ อ่า นี่คือความปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็จะ เห็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ ที่ไฟลอดขึ้นมาแบบนี้นะ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเลย คือปิดไฟแล้วไอ้ตัวนี้มันมองไม่ ฐานปุ่มไม่มีไฟ เดี๋ยวหา เอาใหม่นะ เออ มีความแบบ ฟุ้งฟิงมุงมิงมากๆ จริงๆแล้วตัวนี้คือเรารู้สึกว่า ถ้าใครที่ชอบอย่างที่บอกอะคือถ้าถ้าโต๊ะมันสั้นเออแบบมีโต๊ะประมาณเมตรหนึ่งนะหรือเมตร เมตรยี่สิบหรือแปดสิบเซนแค่เนี้ยตัวเนี้ยคือมันตอบโจทย์ตรงที่ว่าหลายคนใช้คือเล่นเกมอะเนาะมันก็ใช้ area ในการใช้เมาส์ค่อนข้างเยอะใช้พื้นที่มันเยอะทีนี้พอคีย์บอร์ดมันสั้นมันก็จะมีพื้นที่ในการใช้เมาส์มากขึ้นนะใครที่แบบว่าต้องการคีย์บอร์ดสั้นตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เราแนะนำเพราะว่าไฟสวยมากคือแกะกล่องออกมาเสียบไฟปุ๊บเฮ้ยสวยไปอีกคืออัพรูปลงไปให้ดูในเพจแล้วจะเห็นว่าสวยจริงๆและตัวจริงกับรูปที่ลงไปไม่ต่างกันเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับตัวนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะคะที่ร้าน Hwrally นะไม่ว่าจะเป็นช่องทางการจำหน่าย Facebook นะคะ ไลน์ Official หรือว่าเว็บไซต์ Hwrally นะคะหรือใครอยากจะมาลองหน้าร้านมาลอง test มาลองดูไฟก็มาดูกันได้ที่ร้าน Hwrally นะคะอยู่ทางเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบนนท์นะคะมาลองดูมาลองกดกันได้ว่าดังจริงไหมไฟสวยจริงเปล่าเนาะโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับความคุ้มค่าที่ Oker มอบให้นะตัวนี้คือไฟสว่างไฟสวย พื้นที่ที่จำกัดสามารถเอาไปเล่นได้อะมันคุ้มมากเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วสั้นๆนะคะแค่สิบนาทีกว่าๆเองเนาะเออสิบกว่านาทีเอง โอเคอย่ากดกรอนะจ๊ะตั้งใจทำตั้งใจพูดด้วย <laughs> โอเคขอบคุณนะคะที่รับชมนะอย่าลืมกด subscribe Hwrally ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ